สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวบนนะครับเก้าชุดตรงๆนะครับแนวทางของสูตรลาวพัฒนานะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าสูตรที่ลงให้เนี่ยมันมีหลายสูตรนะครับสูตรไหนมันจะเข้าเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะครับ ดูจากเวลาแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับแต่ผมก็จะลงสูตรให้นะครับเผื่อมันเข้านะครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตรที่หนึ่งคือสูตรหลักสิบบนนะครับใช้หลักสิบบนบวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักหน่วยบนสองครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ได้บวกสามบวกห้ามีตัวเลขสามตัวนะครับมาในสิบบนส่วนสูตรที่สองนะครับใช้สิบบนบวกหน่วยบนบวกหลักสิบล่างสามครั้งนะครับบวกหกคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็มีตัวเลขสามตัวเช่นกันมาดูสถิติย้อนหลังนะครับงวดแรกสูตรที่หนึ่งหลักสิบหลุดก่อนนะครับสูตรที่สองนะครับเข้าในตำแหน่งหลักหน่วยคือออกเก้า สอง สี่ เข้าที่เลขสี่ในตำแหน่งหน่วยบนนะครับ คราวนี้มาดูงวดถัดมานะครับทั้งสองสูตรมันจะจับคู่กันได้ตั้งแต่งวดที่ออกสี่ศูนย์สองนะครับหลักสิบนะครับเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขสองนะครับก็จะได้ศูนย์สองนะครับ งวดถัดมานะครับ ออกสอง สอง สี่ หลักสิบเลขสองหลักหน่วย เลขสี่ งวดถัดมาออกแปด สอง แปดนะครับหลักสิบเลขสองหลักหน่วยเลขแปด งวดถัดมาออกเก้า สาม เก้านะครับหลักสิบเลขสาม หลักหน่วยเลขเก้า งวดถัดมาออกแปด เจ็ด เก้านะครับหลักสิบเลขเจ็ด หลักหน่วยเลขเก้า แล้วก็งวดถัดมานะครับ งวดถัดมาออกสอง ห้า สี่นะครับหลักสิบเลขห้า หลักหน่วยเลขสี่ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดที่ออกห้า หนึ่ง สี่นะครับที่เมื่อออกไปเมื่อวันพุธนะครับหลักสิบเลขหนึ่ง หลักหน่วยเลขสี่ นี่นะครับก็จะได้สองตัวบน ถูกอยู่ชุดหนึ่งนะครับถ้าไปจับกันจะได้เก้าชุดนะครับคราวนี้เราจะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่นะครับก็คือวันนี้เลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง ก็เอาผลรางวัล ห้า หนึ่ง สี่ นะครับ ตั้งสูตรมันจะใช้สิบบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งนะครับก็ไม่ได้ยากเนาะสิบบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งนะครับ เท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สี่บวกสี่ได้แปด เท่านี้นะครับ บวกกันได้สิบ ได้เลขศูนย์ตัวแรกสูตรบวกสามบวกห้านะครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าได้แปด ได้ศูนย์สามแปดนะครับ หลักสิบบนได้ศูนย์ได้สามได้แปดนะครับ เอามาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบน ในสูตรที่สอง ก็จะใช้ หลักสิบบนเนาะเดี๋ยวเอาเขียนรางวัลก่อนหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่นะครับ แล้วก็สองตัวล่างก็คือเบิ้ลห้าห้า ใช้สิบบนบวกหน่วยบน และบวกสิบล่างสามครั้งหนึ่งสองสาม บวกหก เท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ สามห้าสิบห้า บวกหก บวกหกคงที่นะครับ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกได้ยี่สิบหกนะครับ สูตรมันบวกไปทีละหนึ่งนะครับ ได้เลขหกในตัวแรก สูตรไปบวกไปทีละหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ นับก็นับเพิ่มไปหกนะครับ เจ็ดแปด หกเจ็ดแปดนะครับ เป็นตัวเด่น ถ้าเรามาจับคู่กันนะครับ ได้ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็เลขแปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด มีทั้งหมดเก้าชุดนะครับ ก็ฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชม เอาไว้ดูเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ ก็ ดูจากเวลาแล้วก็จวน จะหมดเวลาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ตั้งใจจะลงให้ก็ลงให้นะครับ ถึงแม้จะทันหรือไม่ทันก็คงไม่ว่ากันนะครับ ถ้ามันเข้าท่านผู้ชมก็เก็บสูตรไว้ดูต่อ ถ้าถ้าดูจากแนวทางแล้วเนี่ยเลขสามในตำแหน่งหลักสิบนี่มีโอกาสมาสูงนะครับ เลขสามนะครับในตำแหน่งหลักสิบเนี่ย ซึ่งในชุดสองตัวบนนะครับ ผมก็เน้นสามแปดใช่ไหมครับ นะครับ ในชุดสองตัวบนนี่ผมจะเน้นที่สามแปดนี่ตรงกันเลยนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นตัวที่จะออกไหมนะหกก็มีเจ็ดก็มีนะสามเจ็ดในนี้ก็มีใช่ไหมครับสามเจ็ดก็มีแต่ไม่มีสามหก แค่นั้นเอง นะครับขอให้เข้าขอให้โดนนะวันนี้ ขอให้แตก ทั้งสองตัวสามตัวเลยนะสามแปดมาได้ยิ่งดีนะครับถ้าชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ กลัวมันจะหมดเวลานะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ